ต้อนรับเข้าสู่ช่อง ออนโดนะครับ เอ่อ ตัวผมไม่ใช่ ผม เอาไปไปเลยกันเถอะครับ มันก็แค่ครูคิดครับ พีซ คอมมอน ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นไหนแม่ เฮ้ยอ่านถูกเปล่าวะกูอ่านไม่ออก เอ้า อยากให้ผมเล่นแมปอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ห้าสอง อันนี้ไม่ต้องใช้แล้วนะครับไอ้นี่มันสำคัญแล้ว ก็จำได้กระโดดขึ้นป้อมปืน อืมขี้เกียจ โหแหลกมากครับ อยากให้ผม live stream เออจำได้ อยากให้ผม live stream อะไร ให้ ให้ให้เล่นเกมแบบอะไรครับ อย่าพิมพ์คำหยาบห้ามพิมพ์คำว่าไก่ห้ามอ่อนนะครับ ถ้ามีคนพิมพ์มาคุณ ช่างมันมา มาดิ แต่รถไฟกูไม่อยู่สักทีหนึ่ง มาดิ เอารถไฟกู เอาอะไรอ่ะ มานี่ มาดิ โอ้ยหมาดินโอ้โหหมาปิ้ว อืม อืมแตก อุ้ย จับคาร์บอนเป็นป้อมปืนได้ไหม ไงอ่ะ ทำไมอ่ะ มันทำยังไงอ่ะ ต้องเอาตัวเหรอ ช่าง ยอมไปเลย จ้านายด้วย หยุด อ่านั่นจะล่วงมาอีก วิญญาณผีตามมาคาด โอ้ยของดีเยอะเลยว่ะ โห ป้อมปืนมีแล้วเก็บ เก็บ แผ่นเหล็กนี้มันไม่จำเป็นอะ เอาไป ไปแปะหลังรถ หลังรถนี่มันเข้าได้ไหม น่าจะเข้าได้ ปิดไว้ก่อน บริการป้องกันด้วยนั่นนะมันส่องนั่นน่ะ ใช่นั่นมันส่องแล้ว ผมชอบมากเลยถ้ามีคนดูมาดูเยอะๆนะครับ ขอบคุณคนที่กดติดตามด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำต่อไปนะครับ แล้วบ้านอยู่ไหน เออเนี่ยเห็นเชื้อเพลิง จะมา จะมา เอ้าเฮ้ย เดี๋ยว เออ ซอมบี้ตัวนั้นหล่นไปแล้วจำไม่ได้ว้า ไม่ ยิ่งมองไม่เห็นอยู่ เอา ทำอะไรมันจะทำอะไร อีกแล้ว เป็นอะไรวะปืน อีกแล้วมึงเป็นอะไร ไอ้นี่ก็จังไรจังเลยวะ ไปดิ เฮ้ยมึงเข้ามาได้ยังไงวะ โอ้กดผิด อุ้ยจะตายแล้ว ถ้าตายนะ อยู่ล่างไง เวน ทางแม่ ต้องเดินไปเองก็ได้ การเผชิญหน้าคนเดียวมันช่างน่ากลัว ไม่เห็นแล้ว โอ้โหละอัปเดตใหม่โอ้โหอัปเดตใหม่มึงไม่น่าอัปเดตมาเลย มึงเห็นไหมนะเลือดกูเนี่ยที่อัปเดต แม่งปีนขึ้นมา ระเนระนาด หืมมันซ้อนหลายตัวจังวะ ค่อยมาเก็บ เรียงไปขบวนเลย อัปเดตใหม่แม่งปีนขึ้นมาตรงนี้ฉันได้ลูก หาทุกคนดู มันได้ น่าเห็นป่ะ โอ้ยย้ายแมปแม่งดีไหมเนี่ย ไหวไหวอะเลือดตัวเองกำลังจะตาย ดีดอดีดอดีดอนะ มาติด ช่วงนี้เน็ตกาก เอาเจ๊งเหรอ เฮ้ย อุ้ยเฮ้ย แตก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 ไหมแตกเหรอ โอ้โหมาอีก ใครก็ได้ช่วยผมหน่อย เฮ้ยมึงฉลาดจังวะ โอ้โห โดนตีกูโดนมดกัดกูก็ตายแล้วอ้า สภาพ แค้น แค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดแชร์ แค่นี้นะครับ ลาก่อน บ๊ายบายนะครับ ฝากกดติดตามด้วย ไม่งั้นไม่ไลฟ์สด